You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you
กล่าวสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับพี่บอลอีกครั้งกับพี่ Ball redzone เนาะวันนี้มีกิจกรรมมาใหม่กับหมัดม่วงล่วงได้ ก็เป็นหมัดสีม่วงนะ เป็นหมัดสีม่วง เป็นหมัดสายฟ้า ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเดี๋ยววันนี้พี่บอลจะมาสุ่มให้ดูว่าวันนี้พี่บอลจะหมดกี่เพชรพี่บอลมีเพชรอยู่ทั้งหมด 2,129 เพชร กิจกรรมมันก็บอกว่าให้หมุน ให้หาเหรียญให้ครบ 5 อัน ซึ่งครั้งละ 25 เพชร พี่บอลจะทำสไตล์เดิมคือเปลี่ยนตัวละคร
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัวผม
เปลี่ยนตัวละครเป็นบอทนะ ใครไปใส่หัวเนี่ย นี่ก็คือกิจกรรมเก่านะครับ ครั้งที่แล้ว ที่พี่บอลได้เล่นไว้ก็ไปตามดูได้ของหัวจิ้งจอกเนาะพี่บอลได้ทำคลิปสุ่มไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันว่าพี่บอลจะหมดทั้งหมดและจะหมดทั้งหมดกี่เพชรแล้ววิธีของพี่บอลจะใช้ได้ไหม ป่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา หมัดม่วงก็ล่วงได้ 5 ครั้งไปเลยละกัน พี่บอลมีเพชรอยู่ 2,100 เพชรนะครับ 1 2พี่บอลได้เหรียญมาแล้ว 1 นะครับ 3 4 5 6 ออกยากอยู่นะทุกคน ไม่เอาแล้ว
Come meet my
ตัวละคร
Time to slice and dice.
กลับไป ใช้ตัวละครหลักก่อน ได้มา2แล้วนะ ก็จะมีดาบด้วยนะครับ มีด1อัน 2ไม่รู้ว่าเพชรพี่บอลจะพอหรือเปล่านะ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ได้หมา มาทำไม ไม่ได้ใช้ พี่บอลหมดไปแล้ว 1,100 เพชรนะ ได้มาทั้งหมด 3 เหรียญละ ไปกันเลย ได้มา4ละ ขออีก1เหรียญเท่านั้น ขออีก1เหรียญเท่านั้น ครั้งสุดท้ายเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่ออกยากที่สุดละ พี่บอลเหลืออีก3ครั้ง เหลืออีก2ครั้ง เหลือแค่ครั้งเดียว อ๋อไปที่กระเป๋าเราสามารถใช้ของในกระเป๋าเพื่อ เอามารีได้อีกครั้งนะ ต้องดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแบบพี่นะ เสียเพชรเลย ไม่เอา พี่บอลเลือกแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน อันนี้เอาไว้ เอาไว้ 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 ที่เหลือก็แลกให้หมดไปเลยแล้วกัน 30 ครั้ง เรียบร้อย ได้เหรียญมาด้วยนะ ได้เหรียญมาด้วย เราเดี๋ยวพี่บอลค่อยมาดูของรางวัลที่ได้รับก่อน ตอนนี้ก็รับให้หมดก่อน เป็นด่านนะ อยากได้เหรียญ ได้มาแล้ว กับหมัดไฟเนอะเอ้ย หมัดม่วง ใช้ทันที เดี๋ยวไปเราไปดูหน้าล็อบบี้กัน เราได้มาแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่ไง แสดงในล็อบบี้ เอาครับ พี่บอลก็ได้มาแล้วนะครับ บัตรสีม่วงเนอะ ก็เป็นสีม่วงเล็ กๆ
Time to slice and dice.
เป็นบัตรสายฟ้า พี่บอลหมดไปทั้งหมด 2,000 เพชรถ้วน ใครอยากได้ก็ลองไปสุ่มดูเอา และเดี๋ยวกิจกรรมหน้ามีอะไรมาใหม่ เดี๋ยวพี่บอลจะมารีวิวให้ดูใหม่ว่าหมดทั้งหมดประมาณกี่เพชร ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องพี่บอลเลสโซนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กิจกรรมหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ